ไม่ต้องแยกกัน
แต่ว่าส้นต้องชิด
ปุ๊บเปิดอย่างนี้ ดูขาครับเนี่ยเปิดอย่างนี้เปิดอย่างนี้ ส้นเท้าชิดกัน
เท้าชิด
เท้าชิดเท้าชิดเท้าชิดกันส้นเท้าชิดกันอย่างนี้นะครับโอเค เปิดไปแล้วออก แล้วย่ำ มือจับขาไว้ ย่ำขา ปึ๊บย่ำย่ำไปครับย่ำย่ำ ย่ำย่ำ โอเคอย่างนี้แหละอย่างนี้ย่ำ
นี่ค่ะคุณจอยเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะดูเส้นนี้นะคะนะคะที่เขาให้ทำแบบนี้นะคะ
โอเคได้ไหม ยืนครับยืนดูครับดูเส้นครับดูเส้น
แล้วเอาขาขึ้นมาตรงนี้
โอเคย่ำแบบนี้เลย ดูขาตัวเองดูขาตัวเอง ยกแรงยกแรง โอเคเรามาลองกันดีกว่า มานั่งครับ
น้องควรจะเอาอย่างนี้ก่อนหรือว่า
ได้หมดครับ อันนี้มันจะลื่นน้อยกว่าจะเล่นง่ายกว่า
เอาโอเคเชื่อ
อันนี้มือ
เชื่อคุณครูค่ะ
โอเคเหยียบปั๊บ
โอ้ เดี๋ยวค่อยไปเล่นไอสเก็ตนะลูกนะ
เมื่อครั้งที่แล้วของขวัญวันเกิด อันนี้ของขวัญวันอะไรคะ อ๋อนั่นเอง
โอเค
ได้หรือเปล่าจะได้หรือเปล่า
วันเด็กแห่งชาติยืน ยืนปุ๊บปล่อยมือ โอเค ยืนเลยยืนเลยเก่งขาไว้เก่งขาเก่งขา
มั่นใจลูก
เก่งขาสู้เอาย่ำเท้าย่ำเท้าย่ำ ยืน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 
ไม่เป็นไร
นี่เดี๋ยวพี่จับไปให้นี่พี่จับสะโพกไว้ให้ปล่อยมือเลยปล่อยมือเลย ฮึบยืนยืนขาตัวเอง
ไม่มีทางล้มเขามี safety พี่เขาจับน้องอยู่
พี่จับสะโพกไว้
ไม่ต้องกลัวค่ะ
ยืนยืนด้วยตัวเองไม่พิงไม่พิงยืน
เฮ้ยเขารู้จักส้นเท้าด้วยอ่ะ
ปึ๊บเดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อนมือเย็นแล้ว โอเคเดี๋ยวพี่ทำให้แบบนี้นะ <laughs> หายใจก่อนใจหายก่อนหายใจก่อน
คุณแม่หรอก
ฮึบ
หนูขอลองแบบนี้ก่อนได้ไหม
โอเคได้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 
แต่สีนี้น่าสวยอ่ะ
สีนี้สวยเลยนะสีเดียวกับสกูตเตอร์เลยนะ
ดูคิดว่าแบบนี้มัน
ควรใส่30หรือ31พี่
เดี๋ยวนะเขาเบอร์อะไรเอ่ย เอา26 28เลยครับเอา30ก็พอ อันนี้เบอร์อะไรเอ่ย31
อันนี้ค่ะ
เอา31ก่อนได้ไม่เหมือนกันไม่มีปัญหา
อ๋อเพราะว่ามันไม่ได้เน้นความยาวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ขอแค่รัดแล้วมันกระชับก็พอ
ชื่นใจ
อันเนี้ยเวลาใส่มันจะใส่ยากเพราะว่าเราต้องมัดเชือก
สู้ไม่สู้
แต่อันนู้นอ่ะมันเป็นที่นี่
แต่ เวลาหนูเล่นหนูสบายกว่าเพราะว่าหนูแค่รัดตัวล็อกก็อยู่เลย
แต่ถ้าเกิดว่าคุณแม่ถ้าคุณแม่เลือกใช่ไหมคะ คุณแม่เองก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันค่ะลูกไอ้ตัวนู้นอ่ะ แต่คุณพ่อเล่นเป็น แต่คุณพ่อจะใส่ของน้องไม่ได้ เพราะว่าของคุณพ่อเขา คุณพ่อเล่นไอสเก็ตเป็น จริง
โอ้โห หนูก็ นอน หนูก็นอนจำไว้ก่อนเพราะว่าหนูไม่รู้นะว่าพ่อเล่นไอซ์สเก็ตเป็นหรือว่าเล่นไม่เป็นหนูนอนตาลายจะบอกให้
แต่เธอเดือนเดือนหนึ่งอ่ะเธอหมดเยอะนะเนี่ย <laughs> เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยหมดหลายบาทนะเนี่ย
ปึ๊บยืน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 
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ยืนโอเค เห็นไหมยืนด้วยขาตัวเองปุ๊บแล้วปล่อยไหล ปล่อยไหลปุ๊บ กลับมาก่อนปั๊บ ปล่อยมือเลยปล่อยมือเลยปุ๊บ
ไปให้เขาถ่ายลงในนั้นด้วยค่ะ
ค่อยๆนะ นี่นะเดี๋ยวก่อนค่อยๆนะใจเย็นนะมองเท้าตัวเอง
ต้องหลบก่อน
มองที่พื้นเราปล่อยไหลปุ๊บใช่ไหมครับพอเริ่มผ่านปุ๊บเลยยกขายกไปปุ๊บยกไปชิดแบบนี้ปล่อยไหล
ของคะ เฮ้ย
โอเค ปล่อยไหล ไม่ยืนไม่ยืนปล่อยไหลไปก่อน โอเคเดี๋ยวเข้าไปใหม่นะครับ
เผื่อจะได้จับได้
มือเย็นอีกแล้ว มือเย็นอีกแล้ว
โดนโดนอุ้มอีกแล้ว
ตัววี่ ปุ๊บ เดี๋ยวก่อนทีหันหน้าเข้าอย่างนี้หันหน้าเข้าอย่างนี้หันนี้เลยปุ๊บจับข้างล่างจับข้างล่าง ปุ๊บฝึกย้ำเท้า
จับแน่นๆนะคะ
ฝึกย้ำเท้าครับ ฝึกยกย้ำเท้าอยู่กับที่
ได้อะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
อยู่อย่างนี้ปุ๊บ ยกเข่าขึ้นมายกหนึ่งสองสามปุ๊บ ยกนี้
อย่างนี้
ยก ยก โอเคให้เร็วขึ้นหนึ่งสองสามปุ๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บยกสูงสูงยกสูงยกยกยก แบบนี้แหละแบบนี้แหละยก ยก ยก ยกขึ้นยก ยก ยก ยกโอเคเนาะ ทีนี้ วิธีการยืนนะครับ
ทุกอย่างเราจะช้าลงนะ
ปุ๊บหย่อนเข่าลง
จิ๊บหลบ
ดึงก้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นๆก่อน หย่อนเข่าลงงอเข่า งอเข่าดึงก้นข้างหลัง
ทำเสียง
เหรอ เหรอ อ้าวนี่นะอยู่นิ่งก่อนนะครับอยู่นะ นี่หย่อนเข่าลงแล้วดึงก้นมาหลัง แบบนี้เห็นไหมดึงก้นมาหลังอย่างนี้ ดึงก้นมาหลังเลยหนึ่งสองสามหย่อนเข่าก่อนงอเข่าปึ๊บดึงก้นมาหลัง โอเคน้องโตแผ่นหน้า โอเคแล้วย่ำเท้า เห็นไหมเห็นไหมใช่ป่ะเห็นไหมมันไปแล้วใช่ไหมครับ เห็นไหมเราแค่มาจัดท่าทางให้ถูกต้องก่อนเห็นไหมเนี่ยนั่นแสดงว่า